One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เสียงแหบเสียงแห้งอีกแล้วค่ะ ปั่นจักรยานทั่วลมไปวันสองวันนี้ก็หนาวทั้งลมแรงมากนะคะ ต่างฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ทั่วประเทศก็ว่าได้ค่ะ เช้านี้อากาศ 12 องศาสูงสุด 16 องศา สลัวเสลียฝนปรอยไปแล้วหยุดไปเมื่อกี้ สักครู่เดียวถึงจะได้ออกไปเดินไปเหินกันหน่อยนึง จะลมจะหนาวจะร้อนก็ต้องพาคุณผู้ชายไปออกกำลังกายนิดหนึ่งค่ะ พาแกเดินรอบไปวงแหวนทางนู้นทางนี้ไป เราบ้านกลางเมืองก็แบ่งสรรปันเวลาออกทางนู้นทีทางนี้ที จะได้โล่งๆหน่อยนึงค่ะ แต่ไปเจออากาศเย็นๆหนาวๆทีไรนะคะ คัดจมูกคัดคอตลอดกลับมาบ้านที ไม่กาแฟก็ชาบ้าง น้ำมะนาวบ้างอะไรก็ว่ากันไป ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ยุโรปก็กำลังจะเดินทางไปหาฤดูหนาวกันแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้กันสู้ๆกันต่อไปจะหนาวจะร้อนเราก็ต้องสู้ทำมาหากินกันต่อไปนะคะ ทักทายกันช่วงบ่ายโมงค่ะ ได้อะไรมากินมาอวดมาอ้างคะ ข้าวหลามหม้อหุงข้าวค่ะ จะพูดเรื่องข้าวหลามหม้อหุงข้าวให้ฟังถ้าใครอยากจะทำนะคะ เพราะว่าเรามาอยู่แดนไกลอยู่เมืองนอกเมืองนาไม่มีกอไผ่ไม่มีไม้ไผ่จะได้ไปตัดมาทำได้นะคะ แต่เราก็ประยุกต์เองได้ ข้าวหลามหม้อหุงข้าว search ดูใน Google ใน YouTube ก็ได้นะคะ มีคนก็สอนทำอยู่ โตโต้จะบอกคร่าวๆแล้วกันนะคะ เรามาใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดน เราต้องรู้จักประยุกต์และผสมประสานเรื่องอาหารการกินเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราได้กินอาหารอร่อย มันก็มีแรงที่จะสู้กับงานกับความหนาวกับดินฟ้าอากาศที่นี่นะคะ ได้กินอาหารที่เราอยากจะกินก็ว่าได้ แต่เราก็ดัดแปลงนิดนึง ขอให้เรามีเครื่องปรุงครบก็พอค่ะ ผงชูรส รสดี ปลาร้าน้ำปลาซอสน้ำมันหอย เครื่องปรุงเรามีครบก่อน เราค่อยผสมประสานดัดแปลงมันอยู่ที่มันสมองที่หัวของเราเองว่าจะทำอาหารยังไง แล้วก็เราก็เป็นคนกินเองนะคะ ข้าวหลามหม้อหุงข้าว แช่ข้าวสารนี่แหละค่ะข้าวเหนียวไว้สัก 5-6 ชั่วโมงก็ว่าได้นะคะ พอเราแช่ข้าวสารเสร็จเราอยากใส่ถั่วดำเรามีถั่วดำถั่วแดงถั่วอะไรก็ว่ากันไปเราก็แช่ไว้ด้วยพร้อมกับแช่ข้าวนะคะ พอเสร็จเราก็ซาวออกจากน้ำนะคะได้เวลาแล้วก็มาใส่หม้อหุงข้าวนะคะหลังจากแช่เสร็จแต่ถั่วดำหรือถั่วแดงเราก็ไปต้มก่อนสัก 10 ถึง 15 นาทีก็ค่อยมาตักใส่ข้าวสารนะคะหลังจากนั้นก็เทกะทิ กล่องลงไปจากกล่องหรือจากกะทิไหนก็ช่างนะคะใส่ลงไปแล้วก็ให้มันเลยข้อมือขึ้นมาหรือว่ากะทิเรามีน้อยเราอยากเติมน้ำลงไปหน่อยก็ได้ แล้วก็น้ำตาลค่ะน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลอะไรก็ได้นะคะตีใส่เข้าไปอยากหวานน้อยหวานมาก ตีใส่เข้าไปแล้วก็ ให้มันเลยขึ้นมาเท่ากับที่เราหุงข้าวทั่วไปหรือว่าอาจจะ ไม่ได้น้ำเยอะก็ได้นะคะพอเราหุงข้าวเหนียวค่ะใส่หม้อหุงข้าวลงไปปิดฝาแล้วก็กดหุงเลยค่ะพอมันเด้งขึ้นมาปุ๊บมันยังไม่ละอุมากอะไรมากแล้วก็ใช้ทัพพีนั่นแหละค่ะคนทัพพีที่ตักข้าวคนในทั่วก่อนแล้วก็ปิดฝาต่อไปอีก15 นาทีหรือว่าเราจะเหมือนกดหุงอีกสักหน่อยนึงถ้ามันยังกดได้นะคะ หลังจากนั้น15 นาทีแล้วก็เปิดฝาดูนะคะอยากให้มันเป็นม้วนตัวก็เอากระดาษฟอยล์นะครับหรือว่าจะปล่อยให้เย็นก่อนก็ได้ตักมาใส่ กระดาษฟอยล์แล้วก็ม้วนม้วนม้วนนะคะ ม้วนเสร็จแล้วมันก็จะเป็นไอ้นี่ค่ะ แล้วก็แต่โตโต้ไปใส่หม้ออบ air fry อีกนะคะโตโต้อยากจะย่างเหมือนข้าวเหนียวปิ้งนะคะมันก็พอได้กินอยู่ค่ะก็ถือว่าอร่อยอยู่นะคะกินกับกาแฟค่ะ ทำไป เมื่อวันก่อนนะคะแต่ทีนี้เราก็ม้วนไว้อะไรไว้เราแช่ตู้เย็นไว้ทีนี้ก็มาอบมาเวฟกินค่ะนี่แหละค่ะการทำอาหารมันก็ไม่ตายตัวหรอกค่ะเราจะให้มีครบทุกสิ่งทุกอย่างเรามาอยู่แดนไกลขนาดนี้ขนาดเราอยู่บ้านนอกอยู่บ้านเรายังไม่มีเวลาจะไปตัดไม้ไผ่มาทำเลยนะคะส่วนมากก็ซื้อค่ะบ้านเรามันซื้อง่ายนะคะตลาดนัดทีอะไรทีคนก็มาขายสารพัดอย่างมันซื้อ ง่ายขายคล่องแล้วก็ออกไปตรงไหนก็จะมีร้านค้ายิ่งอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยนะคะยิ่ง ตามตอกซอกซอยอาหารการกินส้มตำเอ่ยไก่ย่างเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับพูดมาก็อยากกินส้มตำไก่ย่างนะคะ โตโต้ก็ย่างบ้างอยู่ค่ะแต่ก็ย่างหม้ออบ air fry บ้างทอดบ้างอะไรบ้างเปลี่ยนไปตอนนี้พ่อใหญ่แกเห็น สินค้าลดราคานะคะซุปเปอร์อยู่หน้าบ้านนี่เองโชคดีของที่ว่าเป็นคนบ้านกลางเมืองนะคะเดินลงไป3 นาที5 นาทีห้างเอเชียห้างขายของไทยก็ถือว่าเดินไปไม่ไกลมากแต่ขนาดอยู่กลางเมืองขนาดนี้โตโต้เองก็บางครั้งก็ตุนนะคะ ไม่อยากจะไปบ่อย อยากจะดัดนิสัยตัวเองใครจะเดินไปทุกวี่ทุกวันคะเดินไปทีก็หมดเยอะส่วนมากก็จะซื้อมาเลยบางครั้งซื้อแป้งข้าวเหนียวมาไว้ถุงหนึ่งแป้งข้าวเจ้าถุงหนึ่งแป้งมันถุงหนึ่งซื้อมาไว้ตลอดนะคะมะพร้าวที่เขาส่งมามะพร้าวขูดแช่แข็งมาแล้วก็มาอัดไว้ตรงนี้กะทิอะไรก็ซื้อมาหมดนะคะเวลาอยากจะทำขนม นึกไม่ออกว่าจะทำอะไรดีงวดก่อนก็ทำขนมต้มค่ะ ก็เปิด YouTube นี่แหละค่ะ ดูเลยค่ะว่าอันไหนง่ายอันไหนสะดวกกับเราประยุกต์เอาเอง ขนมต้มก็ทำดีนะครับ แป้งข้าวเหนียวใส่ลงไปแล้วก็หยอดกะทิคั้นไปคั้นไป แล้วก็ <coughs> เอามะพร้าวขูดนะคะ มาสรวนหน่อยหนึ่งกับ น้ำตาลนะคะ มาทำเป็นไส้ ก็ถือว่าอร่อยอยู่ค่ะพอได้ทำกินอยู่ อะไรไม่รู้ก็ถามพี่ยูเขาได้นะคะ กาแฟค่ะ เดี๋ยวก็กินนะคะ พูดให้ฟังกันนิดหนึ่งแล้วกัน การที่เรามาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเราได้กินอาหารถูกใจได้กินอาหารบ้านเรา มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งแต่ตอนโตโต้ไปทำงานนะคะ ส่วนมากก็จะทำข้าวผัดไว้หุงข้าวไว้อะไรไว้ตั้งแต่ตอนเย็นเช้ามาแล้วก็กินก่อนจะไปทำงานโรงงานนะคะ ก็กินข้าวผัดกินข้าวก่อน การได้กินข้าวเรามันชินนะคะ คนไหนชินอะไรก็กินอันนั้นนะคะ ไม่ได้ว่ากันบางคนเขาหัดกินอาหารฝรั่งตามสามีฝรั่งจ๋าก็ดีไป แต่ตัวเองวันไหนไม่ได้กินข้าวหงุดหงิดบางครั้งนะคะ มันไม่อยู่ท้องอยู่ไส้ เรามัน บอกไม่ถูกอย่างเพื่อนที่รู้จักกันเมืองใกล้ๆกันนะคะยังบอกเลยว่า แต่ละเช้าฉันละกินเหมือนฝรั่งมากฉันกินเหมือนเธอไม่ได้หรอกฉันไม่มาทำกับข้าวหรอกโตโต้ถ้าเช้าไหนไม่ได้ทำกับข้าว ยากมากนะครับบางครั้งก็หงุดหงิดไม่ได้ต้มได้แกงได้ผัดได้อ่อมได้อะไร ความที่เคยชินความที่ได้ทำทุกเช้า แต่โชคดีว่าเราได้เป็นอิสระอิสระในการกินอย่างสามีก็ให้ โอกาสเราเต็มที่อยากกินอะไรก็หากินอยากทำอะไรก็หาทำแต่ถ้าเหม็นมากๆก็จะบอกแกออกไปเดินไปเหินก็ได้ ถ้าเป็นเมนูเหม็นๆเมนู ใส่ปลาร้าเยอะเอยหรือว่าใส่ใบมะกรูดใส่อะไรเยอะเครื่องเทศเยอะๆนะคะกลิ่นมันแรงเกินไปเราก็จะบอกเขาก่อนล่วงหน้าว่าฉันทำอาหารอีสานนะ อะไรอย่างนี้ โชคดีว่าสามีเป็นคนไม่ชอบทำกับข้าว มันก็เลยดีกับตัวเรานะคะ บางครั้งก็ปล่อยให้แกทำบ้างอยากกินอาหารอิตาเลียนลาซานญ่าหรือว่า สปาเกตตี้อะไรแกก็ทำได้ประปรายอยู่แต่นานๆโตโต้จะกินทีนะคะ ตอนไปทำงานโรงงานบางครั้งก็ห่อปอเปี๊ยะไป บางครั้งห่อข้าวผัดไปก็มีเพราะว่าที่โรงงานก็จะมีไมโครเวฟให้นะคะ ที่โรงอาหาร เราก็ไปอุ่นกินอะไรกินนะคะ ช่วงพักเที่ยง แล้วแต่ใครถนัดใครถนัดมันนะครับ เพื่อนว่าทำไมมึงไม่หัดกินอาหารฝรั่ง ฉันไปทำงานฉันเอาขนมปังไปชิ้นเดียวผลไม้ชิ้นสองชิ้นฉันก็อยู่ได้แล้วเวลาพักเที่ยง มาอีกค่ะ เช้ามากาแฟแล้วก็พักข้าวผัดบ้าง ทอดหมูทอดไก่ทอดอะไรไว้ตั้งแต่ตอนเย็นบ้าง เช้ามาเราก็อุ่นกินกินพวกนี้ไปก่อนกว่าจะถึงเที่ยง ถ้าจะให้เราไปกินขนมปังตั้งแต่เช้าไปเลยกว่าจะถึงเที่ยง ท้องร้องโจกโจกเลยก็ว่าได้นะคะ การที่ได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนาถ้าเรามีอิสระเสรีในการซื้ออาหารการกินหรือว่าทำกับข้าวถือเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด โตโต้เองไปอยู่สุดขอบล่าฟ้าเขียวจะสุดขอบโลกก็ช่างนะคะ ก็อยู่ได้ถ้าได้ทำกับข้าวและก็ได้กินอาหารไทย บอกตามตรงเลยค่ะ ถ้าไม่ได้กินนะโอ้ยไปอยู่ที่ไหนก็ยากนะคะ ถ้าเราได้ทำอาหาร อาหารนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญต่อร่างกายของเราและก็ความรู้สึกนะคะ เราจะไปอยู่ตรงไหนก็ช่างถ้าได้เพื่อนได้ฝูงได้กินอาหารรวมกันได้กินอาหารไทยหรือว่าเขามีงานไทยต่างๆขายอาหารเรามีความสุขค่ะได้เจอ สิ่งที่ชอบนะคะ แต่เราก็ต้องรู้จักประยุกต์เป็นอันไหนแพงอันไหนถูกไม่ว่ากันนะคะอย่างตัวเองมะละกอนี่ปีนี้แทบจะยังไม่ได้กินสักครั้งเลยนักส้มตำส่วนมากก็ตำแตงนะคะแตงบ้านเขาบ้างแตงฮอลแลนด์นี่แหละค่ะผสมผสานแต่เรามีปลาร้ามีเครื่องปรุงก็พอนะคะมันก็ใช้แทนกันได้แล้วอีกอย่างหนึ่งอากาศหนาวๆเพื่อนก็ไม่มีจะกินเราตำอะไรขึ้นมากินคนเดียวบางครั้งมันก็ไม่แซ่บเท่าไหร่นะคะวันนี้มีเรื่องราวอาหารการกินมาเล่าสู่กันฟังนิดหนึ่งนะคะพอเห็นตัวเองทำข้าวหลามแล้วก็เลยอยากจะคุยให้แฟนคลับ FC ฟัง ยังไงก็เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะสู้ๆกับความหนาวกันกำลังเดินทางมาแล้วนะคะสู้กันต่อไปอยู่ที่ไหนเราก็ต้องทำมาหากินกันต่อไปค่ะใช้ชีวิตให้เป็นก็พอขอบคุณและสวัสดีนะคะคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ